สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้ผมจะมาบอกว่า จ่าชาติทหารพราน มาเป็นได้ยังไง ครับผมก่อนอื่นต้องย้อนไปประมาณปีพ.ศ. 2544 นะครับเริ่มเข้าใส่คอมแบทครั้งแรก ผมเป็นสมัครเข้าเป็นทหารเกณฑ์ ตอนอายุ 18 ปี นะ น่าจะเป็นรุ่นแรกของกองทัพบกสมัยนั้นนะครับ ผมก็สมัครเข้าไป ก็ไปอยู่ที่ กองพันทหารราบที่ 1กรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์จังหวัดสระแก้ว ก็เป็นปี 44 1/44 นะก็ปลด ปี 46ครับปลดปี 46 ก่อนจะปลดประจำการครับผมก็ สอบเข้าเรียนใน 10นะ สอบติดตัวอะไรหรือว่าตัวสำรองนะคนที่ 81 ก็รอเรียกสุดท้ายเขาก็ไม่เรียกครับหลังจากปลดประจำการผมก็ทำงาน ก่อสร้างกับ พ่อกับแม่ที่กรุงเทพ ครับผม จนถึงปี 51 ประมาณเดือนสิงหาคม ผมก็ มาสมัครเป็นทหารพราน ที่กรมทหารพรานที่ 41 ครับ ที่จังหวัดยะลา หลังจากฝึกทหารพรานเสร็จนะผมก็ขึ้นกองร้อย ที่อำเภอบันนังสตาครับผม ก็ผมก็ไปอยู่เขื่อนบางลาง ไปกันทั้งหมด ในรุ่นนั้นรุ่นผม ไปกันทั้งหมด 12 คน ครับพอขึ้นกองร้อยได้ 1 อาทิตย์ เพื่อนอยู่อีกฐานหนึ่งอยู่ห่างกันประมาณ 2 กิโลนะก็ถูกเข้าโจมตีฐาน ทำให้เพื่อนผม เสียชีวิต ครับหลังจากนั้นก็ย้ายกองร้อยมาอยู่ นะที่บ้านบานังกูแวนะอำเภอบานังสตาจังหวัดยะลา นะ ก็ถูกกลุ่มผกลเข้าโจมตีฐานอีก คราวนี้โชคดีนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ อีกหนึ่งเหตุการณ์นะ หมู่บ้านเดิมบานังกูแว เช้าวันจันทร์ นะพวกผมก็ไปรอพอครูตามปกติ วันนั้นก็มีตลาดนัดด้วย ครับ โชคดีนะปกติผมก็เดินนำหน้าไป รู้สึกหิวน้ำนะก็แวะซื้อน้ำโค้ก แล้วก็มีแบยากับหลวงอีกคนหนึ่ง คนพัทลุง ก็ได้เดินแซงหน้าผมไป พอผม ซื้อของเสร็จ ก็เดินต่อไปเรื่อย สักพักหนึ่ง ระเบิดก็ดังขึ้นให้แบยา กับพี่หลวงคนพัทลุง ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าโชคดีในเหตุการณ์นี้อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับผม พอมาเป็นปี 51 จนถึงปี 55 ครับผมก็ สอบเข้าเป็นนายสิบ ครับผมนายสิบ หลังจากนั้น ก็ไป บรรจุที่ทุ่งสง ครับผม แต่ตัวก็ย้ายกลับมาอยู่ที่ 41 เหมือนเดิมครับผมหลังจากนั้นก็ย้ายกลับภูมิลำเนาที่สระแก้วเหมือนเดิม ครับ พออยู่ไปอยู่มารู้สึกว่า เรา อยู่ทหารพรานมานาน ก็รู้สึกว่าอึดอัดนะอึดอัดอึดอัดลำบากใจ มันไม่ใช่ชีวิตจริง มันเป็นชีวิตแบบ เช้าทำงานเช้าเย็นกลับมันไม่ใช่แนวทางของผมผมแล้วก็ขอทำเรื่องเปลี่ยนตัวกับเพื่อน มาอยู่ที่ กรมทหารพรานที่ 46 ปัจจุบันของเรานะครับ และผมก็เข้าเรียนหลักสูตรการรบแบบจู่โจมรุ่นที่ 130 ครับโรงเรียนสงครามพิเศษศูนย์สงครามพิเศษ ซึ่งผมเทสทั้งหมด 5 ครั้ง ด้วยความพยายาม ติดครั้งที่ 5 ครับ หรือที่พวกเราเรียกกันว่าเสือคาบดาบครับ ถึงวาระก็สอบเข้าเป็นจ่าครับผม ก็ที่มา คำว่าจ่าชาติทหารพราน ครับผม สำหรับใครชอบเรื่องราวดีๆของทหารพราน ขอกำลังใจ ฝากกดติดตามให้ผม และเพื่อนๆด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ